เราจะเห็นคุณค่าของตัวเองต่อเมื่อเราเข้าใจตนเอง ตอนนี้เราอาจจะคิดว่าเรา ไม่เหมือนใครเพราะว่าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ แต่เมื่อเรา พึ่งตนได้แล้วเราจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยโอ้มันเจ๋วจริงๆแหละ นะ มันเก่งแล้วที่มันเอาทุกข์ออกจากใจได้ถ้าถึงวันนั้นนะ ทุกข์ที่เราประสบอยู่ทั้งหมดมันกลับกลายเป็น วิถีแห่งความพ้นทุกข์ เนี่ย ทุกข์ที่เราหอบทุกข์อยู่ตอนนี้นะถ้าใครมีทุกข์นะ ถ้าวันนั้น มาถึง ความทุกข์เหล่านี้มันจะไม่มีความทุกข์เลยนี่แหละความอัศจรรย์ของมัน เราทุกข์อยู่กับเรื่องใดกินไม่ได้นอนไม่หลับ10 ปี 20 ปีก็ยังทุกข์อยู่เนี่ย ถ้าเราถึงกระแส ของพระโสดาบันแค่นั้นแค่เบื้องต้นนะความทุกข์เหล่านี้เนี่ยมันเหมือนจะมันจะพังออกไปจากใจเลย ทำไมมันจะไม่อัศจรรย์ล่ะ อาจารย์เลยว่าไม่มีอะไรอัศจรรย์เท่ากับการพ้นทุกข์ สิ่งมหัศจรรย์ในโลกบุคคลอัศจรรย์ในโลก ไม่อัศจรรย์เท่ากับทุกข์มันพัง ออกจากใจ มันเลิศมากนะ นอนก็สบายนั่งก็สบายบัดโอ้ยชีวิต จึงเห็นคุณค่าของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บัดนี้ สิ่งที่เลิศในพุทธศาสนาก็คือการพ้นทุกข์ ความอัศจรรย์ของพุทธศาสนาก็คือการพ้นทุกข์ นี่พวกเราเป็นบุคคลอัศจรรย์ที่มาสนใจเรื่องอัศจรรย์ คือความพ้นทุกข์ สัตว์ในโลกนี้เขายังหลงเพลินอยู่ในโลกอยู่มากมายนะ แสดงว่าเราก็ไม่ธรรมดานะที่เรามาสนใจทางพ้นทุกข์การพ้นทุกข์ นะเราเริ่มเข้าใกล้พระพุทธเจ้าแล้ว อุบาสกนี่แปลว่า ผู้เข้าใกล้พระรัตนตรัยอุบาสิกาก็เหมือนกัน เนี่ยเราเข้าใกล้พระรัตนตรัยเราเข้าใกล้ บุคคลผู้พ้นทุกข์ เราเข้าใกล้ วิชาพ้นทุกข์ เราเข้าใกล้ เส้นทางพ้นทุกข์ เดี๋ยวเราก็ถึงความพ้นทุกข์เอง นะ นี่แหละคือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษย์ อย่างน้อยๆวันที่เรายังพ้นทุกข์มาไม่ถึงเราก็ ให้เป็นอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมพอใจยินดี สุขใจในศีลในธรรมที่เรากำลังทำอยู่นี่ พอใจในการกระทำของตัวเอง ว่าอย่างน้อยๆคนในโลกใบนี้มากมายเรากลับมา เดินตามพระพุทธเจ้าได้ มีความสุขกับข้อวัดปฏิบัติการเป็นอยู่ของตนเอง เอามันจนเราไม่มีกำลัง ถ้าเราคิดว่าเรา ไม่ไหวแล้วกับการภาวนา นะ เราอยากจะออกไปเป็นโลกอย่างเดิมอันนั้นก็ไม่ผิด นะก็ไปแสวงหาความเจริญในโลกด้วยศีลด้วยธรรม ไม่ว่าพระไม่ว่าชีไม่ว่าพ่อขาวแม่ขาว นี่เป็นธรรมดา แต่ถ้าเราเห็นว่าเราจะเอาดีแบบนี้แหละชีวิตนี้ แม้จะทนทรมานกับกิเลสตัณหาก็ตาม แม้จะไม่บรรลุธรรมสักขั้นก็ตามแต่เราเอาเส้นทางนี้แหละเอาเต็มที่เลย อยู่ด้วยความพอใจ อยู่ด้วยความพอใจ แต่อาจารย์นี่ก็เป็นคนที่พอใจในพระศาสนานี้ไม่ว่าอาจารย์จะมีกิเลสหรือไม่มีกิเลส แต่ก่อน กิเลสอาจารย์ก็เต็มหัวใจแต่อาจารย์กลับพอใจที่จะเป็นพระ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้อาจารย์อยู่ได้ใน สมณเพศ อาจารย์ไม่เคยมีความพอใจที่อยากจะเป็นโยม เคยคิดอยู่แต่ว่ามันก็ มีราคาไม่เท่ากับเป็นพระ เคยคิดที่อยากจะสึกอยู่แต่ก่อน แต่พอเปรียบเทียบกับความเป็นพระแล้วมันก็สู้ไม่ได้ ความเป็นพระความเป็นนักบวชเราชอบทางนี้มากกว่าถ้าพูดง่ายๆชอบเป็นพระ ชอบเป็นนักบวช ไม่ชอบเป็นโยม มันเลยอยู่ได้เห็นไหม เพียงอาศัยความชอบก็อยู่ได้แล้ว ค่อยๆฝึกตนไปเนี่ย แล้วให้เข้าใจเลยว่า ถ้ายังไม่เป็นพระอริยะผิดพลาดแน่นอนอันนี้แหละคือสิ่งที่เรา จะต้อง ปลอบใจตัวเอง คนในโลกนี้ก็เป็นอย่างเรานั่นแหละใครที่ยังไม่เป็นพระอริยะผิดพลาดแน่นอน ไม่มีความสมบูรณ์ด้วยศีลสติสมาธิปัญญาหรอกมันธรรมดา ถ้าสมบูรณ์ก็เป็นพระอริยะสิ นั้นเส้นทางผู้ฝึกตนจึงค่อยแก้ค่อยๆแก้ตัวเองไป ผิดแล้วก็แก้ผิดแล้วก็แก้ไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่ความผิดไม่ใช่เรื่องใหญ่นะสำหรับนักภาวนา เรื่องใหญ่คือไม่รู้จักอายต่างหาก ผิดแล้วมีความละอายแก้ไขไปผิดแล้วมีความละอายแก้ไขไป ถ้าไม่ละอายจึงเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันจะไม่รู้จักการแก้ไข นะ พอวันหนึ่งมันแก้ไขตัวเองได้ มันก็จะออกจากความผิดแบบถาวรเลย ไม่ผิดแล้วบัดนี้ ไม่ผิดต่อไปแล้ว